มันทั้งมันนะฮะปีนี้ปีม้าคุณม้า
คึกคัก
ครับผมเปิดตัวนักกีฬากันดีกว่านะครับสำหรับรอบสุดท้ายนะครับเราต้องเอาใจช่วยสีชมพูนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้คะแนนตามอยู่นะครับวิ่งผลัดอุ้มสาวครับสีฟ้าประกอบไปด้วยเจมส์คริสและพี่ตั๊กครับผม เชิญเลยครับเชิญตรงกลางเลยฮะ
เชิญครับเชิญครับ
สีชมพูว่าไงฮะ
สีชมพู บอกเลยความแข็งแรงครับไม่แพ้แน่ๆทีมส่งเออทีมผมนะครับประกอบไปด้วยพี่นัทศักดาธรอ้นเดอะสตาร์และท็อปโอเซ่
ครับ เชิญ
มาเลยมาเลย นี่นี่เป็นไงรูปร่างความกำยำของแต่ละคนเนี่ยไม่มีแพ้อยู่แล้ว
ฮะเชิญเลยฮะ
นี่ นี่
น้องอ้นครับเก้าห้าหนึ่งเก้าครับ ถ้าน้องอ้นจะต้องอุ้มสาวน้องอ้นจะอุ้มสาวท่าไหนฮะ ท่าไหนก็ได้ครับ อ่า ท่าไหนก็ได้ ผมได้ทุกท่าครับ โอ้โห ได้ทุกท่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่พี่พี่
ย้ายไหมย้ายฝั่งไหมย้ายฝั่งไหมย้ายฝั่งไหม
เอ๊ะ
พี่เต้นครับ ปกติอุ้มสาวท่าไหนพี่
ปกตินะครับอุ้มสาวท่าไหนไม่รู้แต่อายุเกินสามสิบอัพทั้งนั้นเลยครับ เพราะไม่ได้อุ้มไม่ได้อุ้มแบบน่ารักน่ารักนะครับอุ้มแบบช่วยเหลือครับ ไปนะไปนะ
เรียกว่าเรียกว่าอุ้มไม่พอมีเนื้อติดมาด้วย
คนดีครับผม ครับผม
นะ
ฮะคริสครับ เอ่อปกติอุ้มสาวอุ้มท่าไหนครับคริส
เอ่อจริงๆผมไม่ซีเรียสครับเออได้หลายท่าครับ
โอ้โห
โอ้โห
เจ้าของฉายาคริสหลายท่านะครับผม
คิดบอกว่าอุ้มสาวไม่ค่อยถนัดถนัดแต่อุ้มแตงนะครับผม แตงโมครับแตงโม
โอ้โห ต่อต่อไปเนี่ยต้องมีหนังเรื่องใหม่ออกมาแน่ๆร้อยแปดลีลาคริสเดอะสตาร์
เรื่อง
นะ
เอาล่ะนะฮะวิ่งผลัดอุ้มสาวนะครับเราต้องมีสาวๆนะครับสองคนมาให้เหล่านักกีฬาได้อุ้มกันนะครับขอเชิญพบกับสองสาวได้เลยครั
ครับ เว้
บ
ยโอ้โห นี่ เชิญครับเชิญครับ โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยอย่ายอม โอ๊ยลุกไปแล้วโอ้โหครับ
ฮะโอ้โห
โอ้
โอ้โห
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 ฮะ เป็นไง เป็นไง
โอ้โห
โอ้โห แม่ อยู่บนตัวพี่คริสเป็นไงบ้างครับ
ครับ พี่พุทธครับ
ครับ
ได้ไหมครับ
อะไรนะฮะ
ขี่หลังได้ไหมครับ
ขี่หลังก็ได้ครับ
โอเคครับ
แล้วแต่เลยฮะว่าใครใช้อุ้มท่าไหนตัวแรก
ตัวเลย
นะฮะ
มาโอ้โห ของไม่เสียนะของไม่เสีย ของไม่เสีย
แต่แต่ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยนะฮะคชาน่าจะอุ้มไม่ไหว ล้อเล่นล้อเล่นนะตัวเองนะฮะอ่ะใครจะเป็นคนอุ้มคนแรกครับ ฮะ ไม้หนึ่งผมส่งคุณเจมส์
ไม้หนึ่งคุณเจมส์ผมส่งพี่นัทศักดาธรเลยไม้หนึ่ง
โอ้โห
และคนแรก
นะฮะไม้สองครับใครดีฮะ อ่าไม้สองเป็นน้องคริสนะครับผม
น้องคริสเดี๋ยวไม้สองผมนี่กัน
ครับ
พี่ท็อปโอเซ
ฮะ
อ่าไม้สอง
ไม้สามของผมนะฮะไม่ต้องส่งไม้นะครับแนะนำว่าส่งโรงพยาบาลเลยนะฮะ
อะไรครับ
โอเคถ้าพร้อมนะครับนักกีฬาประจำที่
ไปโอ้ยประจำที่มา
อ่าน้องเชิญเลย
ครับ
พี่เต้นอยู่ด้วยเลยครับไม้สุดท้าย
พี่ส่งอยู่กับพี่นัทนะ
ไม้สุดท้ายอยู่นี่เลยนะฮะ
ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะ
พี่ปิงไลฟ์คลิปเลย
โอ้โหไอ้เด็กไอ้เหี้ยโอ้โห เป็นยังไงทีมผมเป็นยังไง ทีมผมดูแลทั่วถึงโอ้ยเจมไม่เอาเจมไม่เอาเราไม่เอา
โอ้โห โอ้โห โอเค โอ้ยเร็ว
ขาแน่นมาก
พร้อมนะฮะพี่นัทพร้อมนะครับ ย้ำกติกาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ถ้า เท้าของน้องตกพื้นเมื่อไหร่แพ้ทันที
ห้ามตกพื้นเด็ดขาด
พร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป
โอ้โหโอ้โห
นะฮะ ไปแล้วครับ
พี่นัทไปแล้วครับ
เดี๋ยว
ไหวไหม
หัวแล้ว
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นค่อยๆวิ่งนะฮะค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งนะครับ ค่อยๆวิ่งนะฮะ พี่ตั้ม โอ้โห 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 นะฮะ
พี่นัทเป็นไรอ่ะ
คุ้มกว่าไหม
เอาเฮ้ย
ฮะ
เอาเฮ้ย
เอา
พากลับบ้านเลยไหมล่ะ เส้นชัยอยู่นี่เส้นชัยอยู่นี่
เอาทำไมชิวๆแล้วเราอ่ะโอ้โห
ถามความรู้สึกของผู้ชนะหน่อยดีกว่าครับ คนสวยจ๊ะ อยู่บนตัวสามหนุ่มแล้วเป็นไงบ้างคะ เขินนะฮะ
ไม่ใช่หัวหัว
เขาหัวของเขาเดวอย่าไปยุ่ง
เฮ้ยทีมนู้นเมื่อไหร่จะเข้าเส้นชัยวะ รอนานแล้วเนี่ย
เป็นยังไงเป็นยังไง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ขอให้ถามทีมสีชมพูดีกว่า
ฮะ
ถามว่าน้องอ่ะเจ็บหรือเปล่า อย่าถามพี่เลยครับผม
เป็นไงบ้างครับ ถามตัวเองหน่อยคุ้มไหมเกมนี้
โห
คุ้มมาก เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ที่พี่อ้นมาโอบเราหน้าชิดๆช่วยบรรยายถึงกลิ่นพี่อ้นหน่อย กลิ่นพี่อ้นเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
หอมมาก
น่าดูโรคจิตมากเลยทีเดียว อ่ะล้อเล่น
ขอไปรับรางวัลแผลแตกที่ทีมงานเลยนะครับ เข็มละห้าร้อยครับ
พี่นัทฮะเกิดเกิดอะไรขึ้นในช่วงโค้งสองร้อยเมตรแรกครับพี่
รองเท้ามันลื่นมากครับวิ่งไปเป็นล้มล้มล้มตลอดเลย
อ่าเป็นอุบัติเหตุไปนะครับนะฮะอ่ะ ครับนะฮะสรุปคะแนนนิดนึง
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โห
นะฮะ สรุปคะแนนนิดนึงนะครับ
ครับ
ในรอบสุดท้ายนะครับสีฟ้ายังคงเหนียวแน่นนะครับเป็นผู้ชนะไป
สรุปคะแนนครับตอนนี้ฮะสีฟ้านะครับได้ไปทั้งหมดเทียนสี่เล่มสี่คะแนน
อ่า
ส่วนสีชมพูเราค่อยเอาจริง
วาย
เราปล่อยไปก่อนดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวจะมีไม้เด็ดอีกเยอะสีชมพู
ครับ
สองคะแนนครับผม
นี่อุ้ยสีฟ้าแทบจะไม่มีรูเสียบแล้วอ่ะมีรูไหมอ่ะ มองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะฮะ
แต่ไม่ต้องห่วงทีมผมอะ
รูเต็มเหรอฮะ
รู้ตันแล้วเหรอ
ครับ
ไม่เป็นไรของผมอะ
รูเต็มรูเต็ม
ฟังเป็นรู้ตันโทษที
โอเคนะฮะขอบคุณนักกีฬาจากทั้งสองสีครับผม
เอ้ขอบคุณครับ นะน้องอ้นนะครับพี่ท็อปนะนะครับพี่ท็อปศักดาธร นะครับ
เอาล่ะครับสองเกมผ่านไป นะฮะก็โอ้โหถือว่าสนุกสนานทีเดียวนะฮะอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นบ้างนะฮะอันนี้ฝากถึงนักกีฬาทุกคนนะครับ
ครับ ฮะ
เราต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะฮะไม่ต้องจริงจังกันมากนะครับผม
ครับ แต่ว่าเมื่อกี้พื้นลื่นจริงนะครับก็อย่างน้อยก็ระวังหน่อย
ฮะ ครับ โอเค
โดยเฉพาะไอ้ บี โอ วาย เดี๋ยวต้องห้ามมันหน่อย
ครับผม
ไม่ได้ไอ้นี่ฝรั่งบ้า
เอาเลยครับมาถึงเกมต่อไปนะฮะเราต้องส่งมอบนะครับหน้าที่พิธีกรนะครับให้กับอีกสองหนุ่มนะฮะเราจะส่งมอบหน้าที่นะครับพิธีกรนะครับให้กับคุณณและคุณนาว
ครับ ฝากไว้ด้วย
ครับผม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
นี่
นะฮะเราสองคนออกมานะฮะถึงจะอยู่สีชมพูเหมือนกัน
แต่ว่า
กางเกงในเข้าวินมากเลยฮะตอนนี้โอ้โห
โอ้โหใจเย็นครับพี่นาว
ครับขอดึงหน่อย
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะสีฟ้านี่รูตันใช่ไหมฮะ
อะไรนะฮะ
สีฟ้านี่เขารูตันแล้ว
ลูตัน
ดูของเราสิโบไปหมดเลยนะฮะ
ครับผม
ไม่มีอะไรมาปักเลย
โบ โบมากแต่เมื่อกี้ผมโอ้โหเรียกว่านั่งที่ลิงไซมากๆตรงพี่นัทพอดีเลย
ครับ โอ้โห
นะครับพี่นัทก็ไปเก็บอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้นะ
ครับ นะฮะบอกว่าไอ้ปักแรกนะฮะมันยังชาอยู่นะครับแต่ไอ้ปักสองนี่รู้เรื่องเลย
เออนะครับเราสองคนนะฮะนาวนะนะครับจาก
นะครับ
โอ ไอ ซี นะครับก็มาเป็นพิธีกรรับช่วงต่อนะฮะจากพี่นิกกี้และก็พี่พุทธนั่นเอง
ถูกต้องครับบอกเลยฮะเกมของเราสนุกมันนะฮะแล้วก็เพี้ยนๆแบบนี้ยังมีอีกเรื่อยๆแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเรามาย้ำกับของรางวัล
ครับ ใช่
ที่เราจะแจกกันวันนี้
ทุกคนสามารถมีสิทธิ์ได้นะครับผมเพราะว่าวันนี้นะฮะโนเกียอาชาห้าศูนย์สามนะครับเขาแจกถึงห้าเครื่องด้วยกันครับพี่นะ
ครับ ถูกต้องครับเราจะมีคอนเซ็ปต์นะฮะคือ โอ ไอ ซี Happy Moment ครับถ่ายรูปตัวเองก็ได้หรือเพื่อนก็ได้ถ้าเกิดคิดไม่ได้จริงถ่ายคนข้างๆก็ได้
ครับ ถูกต้องนะฮะแล้วก็ทำเบ้าหน้าของคุณนะครับให้ happy ที่สุด
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ add ไลน์เรามาครับไลน์เราชื่อ โอ ไอ ซี Game นะครับ
ครับ
เกมเนี่ยเติม S ด้วย
ใช่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราเฉลยกันในงานนี้แหละครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับยังไงก็
อ่า ครับ
add ด้วยละกันนะครับ
อ่าใช่แล้วนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอ sound check หน่อยละกัน
ได้
นะครับผมถามหน่อยเป็นแฟน โอ ไอ ซี ยังไหวอยู่ไหมเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยสีชมพูเนี่ยโดนนำอยู่นะฮะคิดว่าเราจะตีตื้นได้ไหมครับ ไม่มั่นใจแล้ว
อ่า นะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขออธิบายเกมต่อไปเลยดีกว่านะครับเกมต่อไปนะฮะมีชื่อว่าโบลิ่งคนครับ
ครับ โอ้โห
กติกาเป็นไงครับพี่นะ
กติกานะฮะเราจะเปลี่ยนลูกโบลิ่งนะครับเป็นลูกบอลยักษ์
ครับ อ่า
อยู่ด้านซ้ายมือของผมด้านนู้นนะฮะมองไปนู่น
ครับ
และเปลี่ยนพินโบลิ่งเนี่ยปกติจะเป็นพินพลาสติกพินอะไรวันนี้เราเปลี่ยนเป็นมนุษย์จริงๆเออ
ถูกต้อง เออ ครับ เป็นคนเลย นะครับผมกติกาง่ายมากถ้าสมมติว่าสีชมพูต้องมาโยนลูกโบลิ่งนะครับ
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็สีคนที่ต้องมาเป็นพินนะฮะนั่นคือสีฟ้านั่นเอง
ถูกต้อง
สิบคนมายืนนะครับแล้วต้องยืนขาเดียว
ครับ นี่นี่ยืนอย่างนี้นะฮะยืนสองขาไม่ได้ต้องยืนแค่ขาเดียวเท่านั้น
อ่า ยืนขาเดียว
และถ้าเกิดก่อนลูกบอลจะมาหันก้าวลงไป
ครับ ครับ
ก็ลงก็แพ้เลยนะฮะ
ถูกต้องนะครับผมแข่งสามรอบนะครับชนะก็ได้เทียนไปเอ่ออย่างละเล่มนะครับ
หนึ่งอันนะครับก็เหมือนกับเราแข่งแบบกติกาน็อกเอาท์
ถูกต้อง
นับเป็นครั้งๆไปนะครับ
นะครับ อ่านะครับแต่ว่านึกนึกภาพออกไหมอ่ะ นึกภาพออกไหมอ่ะว่าคนมายืนขาเดียวเป็นพินโบลิ่งจะเป็นยังไง
ครับผมถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกนะฮะ
นะครับ